สำหรับชายเสื้อที่มีความโค้งแบบนี้นะคะ หลายคนจะเจอปัญหาเวลาที่เดินเส้นเย็บอะค่ะ มันจะเกิดการบิดนะคะ ตรงบริเวณชายจะเย็บไม่สวยเนาะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ อันจะแนะนำวิธีการเย็บ เรานะคะจะใช้แค่จักเข็มนะคะ ตัวเดียวนะ จะไม่ได้ใช้จักรโพ้ง ใครที่ไม่มีจักรโพ้งก็สบายเลยนะคะ ก็ใช้วิธีการนี้ได้เลย วิธีการนี้ค่ะ เดี๋ยวอันจะแนะนำวิธีการเย็บแบบเย็บ2ทบนะคะ ด้วยความที่อันนะคะไม่ได้มีผ้าสีอื่นนะคะ อันมีแค่สีขาวที่มันมีความโค้งๆแบบนี้ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะคะ ในการเย็บให้ดูเนาะ ถ้าหากว่าผ้าค่ะมันมองไม่ชัดเนี่ย ด้วยความที่สีผ้าก็สีขาว สีพื้นจักรก็เป็นสีขาว เดี๋ยวอันนะคะจะอธิบายควบคู่ไปด้วย แล้วก็ฟังคำอธิบาย แล้วก็ดูภาพไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดภาพมันไม่ชัดก็ฟังเสียงที่อธิบายแล้วกันเนาะ อันดับแรกค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ก็พับเป็น1ทบก่อนนะคะ พับทบค่ะพับทบริมผ้าเนี่ยขึ้นมา1ทบก่อน ให้สังเกตแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตรงบริเวณริมผ้านะคะ มันมีพวกตะเข็บแบบนี้ ก็ให้เอาตะเข็บค่ะ พับขึ้นไปเนี่ย ตะเข็บนะคะจะต้องตรงกันนะคะ แต่ด้วยความที่เสื้อตัวนี้มันเป็นเสื้อกีฬา บริเวณด้านข้างนะคะ ตะเข็บมันไม่ตรงอยู่แล้ว เพราะว่าเขาทำดีไซน์มาเป็นแบบเฉียงนะคะ อันก็จะไม่ได้ให้มันตรง แต่ถ้าเกิดว่า ของเพื่อนๆหรือว่าของนักเรียนนะคะ ตะเข็บเนี่ยด้านข้างมันตรงกัน ก็แนะนำให้หาจุดยึดนะคะ ที่เป็นตะเข็บเนี่ยพับทบขึ้นไปให้ตะเข็บนะคะ ด้านนอกด้านในนะคะ ให้มันตรงกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ พับทบมาก่อน1ทบค่ะ แล้วก็เดินเส้นเย็บนะคะ อยู่ที่1ตีนผีค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ริมผ้าค่ะ มันเล็กกว่านั้นก็ขยับเข้ามานะคะ ให้ เดินเส้นเย็บค่ะ ริมมากที่สุดก็ได้ตรงนี้ค่ะ ให้มันหยุดริมมากที่สุด หรือว่าถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้อยากจะให้ขอบนั้นค่ะ มันเล็กมากก็เดินเข้าไปนะคะ 1ตีนผีนะคะ อย่างตัวนี้อันไม่ได้ต้องการให้มันเล็กมาก อันก็จะเดินเข้าไปอยู่ที่1ตีนผีก่อนนะคะ เริ่มต้นก่อน ขอบด้านบนนะคะ ให้มันเกินออกมาเลยเนาะ เพราะเดี๋ยวเราค่ะจะต้องตัดออกนะคะ นี่นะ 1ตีนผีค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นกันเลย เดี๋ยวอันขอปรับ มุมมองหน่อยนะคะ ดูนะ ก็เริ่มต้นแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นก่อน1ตีนผีนะคะ เดินเส้นเย็บไปเลย นี่นะคะ ส่วนของโค้งค่ะ เราก็คือด้วยความที่ตรงนี้มันโค้งอ่ะ เวลาที่เราเย็บอ่ะ เราจะแบบไม่ได้บิดผ้าอย่างนี้นะคะ เราจะต้องห่อมันขึ้นนะคะ เนี่ยจับให้มัน balance กันนะคะ โดยรอบตรงนี้ จับแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราค่ะ แบบเดินเส้นเย็บมาโดยที่ไม่ได้จัดระเบียบผ้าแบบนี้นะคะ ไอ้ตรงชายโค้งเนี่ยมันจะไม่สวยนะ ก็พยายามห่อค่ะ ห่อแบบนี้ให้ขอบด้านบนนะมันเท่ากันมากที่สุดนะ แล้วก็เดินเส้นเย็บเลย พอเรานะคะเดินเส้นเย็บมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไอ้ริมผ้าตรงนี้ให้เราขาดตัดนะคะตัดขอบเนี่ยให้มันชิดกันกับที่เราเดินเส้นเย็บไว้นะคะ นี่ค่ะตัดให้มันแบบชิดริมเลยเห็นไหมมันก็จะเหลือริมผ้าที่มันเล็กๆแบบนี้นะ ชายเสื้อชายกระโปรงค่ะก็จะเจอปัญหาแบบที่ เย็บริมโค้งๆแบบนี้แล้วมันผ้ามันจะบิดๆนะคะมันจะไม่สวยนะก็ใช้วิธีการนี้ได้เลยค่ะเราจะเสียเวลานิดนึงคือเราจะต้องเย็บอะค่ะ2รอบนะคะเพราะมันไม่สามารถที่จะพับทบแบบรวบไปเลย2ครั้งได้ ก็เอาทีละทบก่อน ตัดให้ชิดริมมากที่สุดเลยนะคะ มันเป็นสีอื่นด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหมเนี่ย แต่ฟังอันอธิบายไปด้วยก็น่าจะได้อยู่เนาะ โอเคพอมาถึงตรงนี้ค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ย นี่นะคะจุดสุดท้ายละที่เราได้เริ่มต้นตัดไปมันก็จะได้แบบนี้นะคะนี่เห็นไหม ริมผ้าก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้ค่ะเราจะต้องมาพับทบนะคะอีกหนึ่งทบนะ พับทบค่ะขึ้นมาแบบนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมแล้วก็เดินเส้นเย็บเลยค่ะ เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเดินเส้นเนี่ยชิดริมขอบด้านบนสุดเลยนะคะ ถ้ามาถึงส่วนที่โค้งๆแบบนี้นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะ ให้เราค่ะจัดระเบียบก่อน เราจะไม่ได้แบบอยู่ๆเดินเส้นมาเลย เราค่อยๆพับทบนะคะ จัดระเบียบไกลๆแบบนี้ก่อนนะคะ จัดระเบียบผ้าก่อน แล้วก็จากนั้นค่ะ ก็ไอ้ส่วนของด้านบนเนี้ยเราจะไม่ดึงเขานะคะ ถ้าเกิดมันโค้งแบบนี้ให้เราค่ะจัดระเบียบในส่วนของด้านล่าง แล้วก็ข้างบนเนี่ยค่ะ อย่าดึงให้มันตึงนะคะ เพราะถ้าดึงให้มันตึงมันจะไม่สวย เนี่ยขอบด้านในเนี่ยค่ะ ดึงแค่ขอบด้านล่างพอด้านบนนี้ก็ไม่ต้อง เสร็จเรียบร้อยนะคะ มาเดี๋ยวมาดูค่ะ มาดูภาพโดยรวม นี่นะคะ ชายก็จะไม่บิดไม่เบี้ยวด้วย เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมคะ ได้เลย ด้วยความที่สีพื้นมันเป็นสีเดียวกันด้วย เดี๋ยวอันเอาสีเหลืองวางแล้วกันนะคะ วางซ้อนแล้วก็ดูนะคะ นี่ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ชายก็จะไม่บิดละ พอเย็บเสร็จนะคะ ก็ไปเดินไปรีดนะคะ ใช้เตารีดรีดหน่อย รีดจากข้างใน นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เห็นไหมคะ ชายโค้งก็จะไม่บิดละ อันนี้เป็นวิธีการเย็บนะคะ เอาไปปรับใช้กันดูค่ะ